ชิริเมะ โยไคที่มีตาอยู่ในก้น ชิริเมะเป็นโยไคในนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่ง ที่เล่าสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ในสมัยก่อนบ้านเมืองยังไม่ทันสมัยเหมือนในปัจจุบัน ผู้คนยังเดินทางสัญจรด้วยเท้าเป็นส่วนใหญ่ ถนนหนทางก็ไม่มีแสงสว่างเพียงพอ จึงมักจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับภูตผีปีศาจออกมาหลอกหลอนผู้คนระหว่างเดินทางยามค่ำคืนอยู่เสมอ ซามูไรคนหนึ่งกำลังเดินทางไปบนถนนในเมืองเกียวโต ขณะนั้นเป็นเวลาค่ำมืดแล้ว ผู้คนอื่นๆต่างหลับไหลเข้านอนกันไปหมด นักเดินทางผู้โดดเดี่ยวยามวิกาลเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าเขาเป็นซามูไร เขาต้องเข้มแข็ง เขาเป็นนักรบ เขาไม่กลัวศัตรูคนใดทั้งสิ้น คนร้ายหรือใครก็ตามกล้าโผล่มา เขาจะจัดการด้วยดาบอันคมกริบของเขาทันที แต่ในใจลึกๆ เขาก็แอบหวั่นใจไม่ได้ เขาไม่เคยกลัวคนเลยก็จริง แต่ถ้าเป็นผีแล้วก็ แค่คิดเขาก็ขาสั่นแล้ว ซามูไรหนุ่มเริ่มเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น เขาผ่านไปยังเส้นทางที่เปลี่ยวร้าง ห่างไกลจากบ้านเรือน แล้วอยู่ๆ ก็มีเสียงคนร้องทักเขามาจากด้านหลัง บอกให้เขาหยุดรอสักครู่ เขาแอบรู้สึกอุ่นใจ ที่มีคนมาเป็นเพื่อนเดินทางยามกลางคืน จึงรีบหันกลับไป แต่แล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ทำให้เขาต้องตกตะลึงสุดขีด ชายคนที่เรียกเขานั้นเดินออกมาจากความมืดโดยท่าทีเหมือนมนุษย์ปกติ เว้นเสียแต่ว่าใบหน้าของเขาปราศจากอวัยวะทุกสิ่ง ผีไร้หน้าตนนั้นทำให้เขาตกตะลึงจนก้าวขาไม่ออก ร่างกายของเขาสั่นไปหมดทุกส่วน มือที่เคยกวัดแกว่งดาบอย่างคล่องแคล่ว บัดนี้สิ้นเรี่ยวแรงอ่อนปวกเปียกไปหมด ผีไร้หน้าก็ยังคงเดินเข้ามาหาเขาทีละก้าวทีละก้าว และยิ่งซ้ำร้ายไปกว่านั้น เมื่อมันเดินเข้ามาใกล้ๆกับซามูไรที่กำลังหวาดกลัวจนทำอะไรไม่ถูก เขานึกว่าชีวิตของเขาคงจะต้องจบสิ้นด้วยเงื้อมมือของผีตนนี้อย่างแน่นอน แต่แล้วมันก็กระทำบางอย่างที่ดูแปลกประหลาดพิลึกพิลั่น และแสนอุจาดกว่าที่จะจินตนาการ มันแก้ผ้าชุดกิโมโนของมันออก เหลือแต่ร่างเปลือยเปล่า จากนั้นก็หันหลัง พร้อมกับก้งโค้งเอาส่วนบั้นท้ายหันมาทางเขา ก้นของมันใหญ่โตกว่ามนุษย์ทั่วไป และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ส่วนที่ควรจะเป็นรูทวารของมัน ถูกแทนที่ด้วยดวงตาขนาดมหึมากลิ้งกรอกไปมา หลอกหลอนใส่เขาอย่างน่าเกลียด น่ากลัวน่าขยะแขยง ในตาดวงเดียวของมันเบิกโพลงกว้างใหญ่ พร้อมด้วยเปล่งประกายแสงสว่างจ้า ราวกับเปิดไฟฉาย ซามูไรคนนั้นตั้งสติได้ก็วิ่งหนีเตลิดหน้าตั้ง พร้อมกับตะโกนโหวกเวกด้วยความขวัญผวา ไม่เหลือความห้าวหาญและศักดิ์ศรีใดๆ ของนักรบผู้แข็งแกร่งเหลืออยู่อีกต่อไป ชิริแปลว่าก้น ส่วนคำว่าเมะแปลว่าดวงตา ชิริเมะจึงหมายถึงปีศาจที่มีดวงตาอยู่ที่ก้น มันเป็นโยไคที่มีชื่อเสียงอย่างมากของญี่ปุ่น เนื่องจากความพิสดารของรูปร่างและเรื่องราวของมัน พฤติกรรมของมันเป็นที่เชื่อกันว่าเป็นโยไคที่ไม่ค่อยมีอันตราย มันไม่ได้ออกมาทำร้ายหรือสังหารผู้คน แต่มันมีนิสัยซุกซน ชอบหลอกหลอนให้คนตกใจและหวาดกลัว ยามค่ำคืน ชิริเมะจะออกเที่ยวค้นหานักเดินทางที่ออกจากบ้านมาตามลำพัง มันจะเรียกผู้คนด้วยท่าทางและน้ำเสียงแบบมนุษย์ทุกอย่าง ก่อนที่จะเผยโฉมรูปร่างชวนขนลุกของมันให้เห็น ส่วนใหญ่มันจะหลอกหลอนด้วยการแสดงให้เห็นว่ามันเป็นผีไร้หน้าขึ้นมาก่อน หากเหยื่อยังไม่หนีไป มันก็จะหลอกด้วยการโชว์ก้นที่มีดวงตาเรืองแสงของมันต่อเป็นอย่างที่สอง หรือในบางครั้งมันก็จะตั้งใจที่จะโชว์ก้นที่สุดแสนอุบาทของมันเป็นอย่างแรกเลยก็ได้ ในบางความเชื่อก็เล่าว่าความจริงแล้ว ชิริเมะคือปีศาจตัวเดียวกับโนเปลาโบ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นปีศาจในสายพันธุ์เดียวกัน โนเปราโบก็เป็นผีไร้หน้าคล้ายๆกับชิริเมะ มันจะคอยตามหลอกหลอนผู้คนยามกลางคืน ด้วยใบหน้าขาวเรียบไร้อวัยวะของมัน โดยจะทำท่าทางเข้ามาพูดคุยกับคนอื่นด้วยลักษณะภายนอกเหมือนมนุษย์ปกติ จากนั้นพอได้จังหวะ มันจะเอามือลูบไปบนใบหน้า แล้วคิ้วตาหูจมูกปากก็จะหายวับไปกับตา ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพียงแต่ทำให้ตกใจและหวาดกลัวเท่านั้น และมีบางตำราก็กล่าวว่า ทั้งชิริเมะและโนเปลโบ ต่างก็ไม่ได้เป็นปีศาจจริงๆแต่อย่างใด แต่มันคือฝีมือของเจ้าทานุกิ โยไคชื่อดังอีกตัวหนึ่ง ที่เหมือนกับจิ้งจอกผสมแรคคูน มันมีความสามารถในการจำแลงกายปลอมตัวเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะชอบแปลงกายเป็นมนุษย์ และเป็นภูตผีปีศาจเพื่อแกล้งให้คนตกใจเล่นตามนิสัยซุกซนของมัน ในวันที่ 31 มีนาคม ปี 2023 ที่ผ่านมา Seven Tail Z 100 Creepy Tale ได้วางจำหน่ายเกม PC ที่อ้างอิงจากตำนานชิริเมะ ที่ชื่อ Shirime The Curse of Butt-Eye คำสาปแห่งดวงตาทวาร เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องออกไปตามหาแฟนสาวที่ชื่อว่าซาร่าที่หายตัวไปหลังจากออกไปพิสูจน์เรื่องลี้ลับในป่าที่ชื่อว่าป่าชิริเมะ ตลอดทั้งเกมเป็นการผจญภัยในดินแดนลี้ลับที่เต็มไปด้วยปริศนาและเส้นทางอันสลับซับซ้อน ผู้เล่นต้องหาทางแก้ไขและถอนคำสาปจากปีศาจชิริเมะที่โหดร้าย ซึ่งกำลังโกรธแค้นที่แฟนสาวของเราไปทำการลบหลู่นำดวงตาออกมาจากแท่นบูชา ชิริเมะในเกมนี้ไม่เหมือนกับในตำนานญี่ปุ่น มันไม่ได้มาแกล้งหลอกให้คนตกใจเล่นๆ แต่เป้าหมายของมันคือการเอาชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่เข้ามาในดินแดนของมัน แม้ว่าจะเป็นเกมผีสยองขวัญคล้ายกับเกมทั่วไป แต่ Shirime The Curse of Butt-Eye ก็เป็นเกมที่แปลกแหวกแนวอยู่ไม่น้อย ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับความสยอง แต่ในขณะเดียวกันก็ตลก ในท่าทางประหลาดๆของเจ้าผีตัวนี้ ตัวเกมดำเนินเรื่องไปอย่างง่ายๆ แต่ว่าฉากจบก็หักมุม ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหวอได้ไม่น้อยเลยทีเดียว Shirime The Curse of Butt-Eye พร้อมให้ผู้เล่นดาวน์โหลด มาลองความสยองปนหาได้แล้ววันนี้ หากสนใจดาวน์โหลดบน Steam ได้ในราคา 95 บาท และนี่ก็คือเรื่องราวของชิริเมะโยไคที่มีตาอยู่ในก้น เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย